นาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ45
45เลยเหรออันนี้ก็เป็นพี่เราดิ
ได้
พี่เล่นเก่งไหมอ่ะ
เล่นเกมนี้เล่นตุ๊กตาใจก็ตานะ
อ๋อไอยพี่ผมเล่นด้วย
ก็เดี๋ยวบาแบะ
โอเคเดี๋ยวพี่แบกผมด้วยนะ โอเค แล้วพี่จะเล่นปืนอะไรอ่ะ
ปืน MBG0
อ๋อ MP ปืน MP กี่ชุดนี่มันแรงไหมครับ
ก็ตันนะได้ที่หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวพี่แบกผมไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ
โอเค
โอเค แล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อไอโดลี
อะไรนะครับพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ไม่มีชื่อเหรอนี่หรือเปล่าชื่อพี่ชื่ออาร์มหรือเปล่าเนี่ยอาร์มชุ21เนี่ยอาร์มชุ21051
ใช่ชื่อนี้แหละ
อ๋อชื่อพี่ชื่ออาร์มชื่ออาร์มใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคพี่อาร์มเดี๋ยวพี่อาร์มแบกผมด้วยนะครับ
โอเค
โอเคครับพี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แล้วเราจะลงตรงไหนดีครับ
จน
เอาพี่กระโดดแล้วเหรอพี่ไม่รอผมเลยเหรอพี่ทำไมพี่กระโดดพี่ไม่บอกผมล่ะครับพี่เราลงตรงไหน
จน
บนภูเขาเหรอ เอ้าเราไปลงทำไมภูเขา เราก็ต้องไปเอาปืนสิพี่ปืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ที่ บ้าน
ปืนอยู่ที่บ้านเหรอนี่ไงบ้านนี่ไงบ้านนี่ไง เร็ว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 
ได้
แล้วพี่จะเอาเล่นปืนไหนอ่ะนี่มีปืนเต็มเลยอ่ะพี่
เอาปืน
เอาละแล้วพี่ให้ผมเล่นปืนอะไรอ่ะ
อันนี้ใน
อ๋ออันนี้เหรอโอเค ตอนนี้พี่อายุกี่ขวบนะครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งขวบเองเหรอหนึ่งขวบเล่นเกมเป็นแล้วเหรอ
เป็นแล้ว
เมื่อกี้พี่อาร์มบอกว่าอายุ45ไม่ใช่เหรอ
ได้แหละ
อ้าวสรุปอ่ะ
ที่อายุ ผม
เฮ้ยพี่ยิงมัน เฮ้ยพี่ โอ้ยทำไมพี่ยิงแรงจังเลยอ่ะพี่เอาปืนไหนยิงอ่ะพี่เอาปืนไหนยิงไหนผมขอปืนนั้นได้ไหม ไหนอ่ะปืนไหนอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นอ่ะ ปืนนี้เหรอ
ได้
โอเคผมเก็บไปแล้วครับพี่โอ้โหพี่โคตรเก่งอ่ะ แล้วพี่ได้ที่หนึ่งบ่อยไหมครับ อุ้ยปืนนี้โคตรแรงเลยพี่โอ้ปืนนี้ดีมากเลยอ่ะ พี่กระโดดไปไหนครับ พี่จะขึ้นทางนี้เหรอพี่ต้องมาขึ้นพี่ต้องกระโดดทางนี้ครับพี่นี่พี่ต้องยืนทางนี้ครับพี่แล้วพี่ก็กระโดดขึ้นครับนี่กระโดดแบบนี้ นี่ครับ พี่อาร์มกระโดดเร็ว โอเคพี่มียาครับพี่ยาครับพี่ยาพี่ครับนี่ยาครับพี่กินยาก่อนครับพี่เร็วๆเลือดเราเลือดพี่น้อยเอ้าพี่มียาเหรอครับแล้วแบบพี่ไม่ปั๊มยาเหรอครับพี่
นี่
ครับ อ๋อมันมีท่าด้วยเหรอแล้วพี่มีท่าไหมครับพี่อาร์มมีท่าไหมไม่มีเหรอ
ได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาท่าเอาเดี๋ยวเดินเก็บเอาเดินเก็บเดินเก็บดู เฮ้ยพี่ของแต่งเต็มเลยพี่มาของแต่งเร็วพี่อาร์ม พี่อาร์มไปทำอะไรตรงนั้นพี่อาร์มมาตรงนี้พี่อาร์มของแต่งอยู่นี่ ใช่ครับพี่โอ้ยของแต่งเยอะเลยครับพี่
ปืนอันนี้ยิงแรง
ใช่ปืนนี้ยิงแรงมากเลยผมชอบมาก
มีปืนตาตาเมตาโลตอนด้วย
โอ้จากการอเมริกาดอนรู้จักด้วยเหรอ
ดูตา
เฮ้ย แล้วท่ามันอ่ะท่าพี่อาร์มีไหมครับท่าเมกาดอนนะครับมีไหมครับเอาแล้วพี่ไม่เล่นสกาเหรอ สกามันแรงนะ
เฮ้ย
เอ้ยพี่ตกพี่ พี่เดินขึ้นมานี่พี่เดินขึ้นมาเนี่ยทางขึ้นนะเห็นเปล่า ใช่ทางนั้นแหละพี่ ใช่พี่ เออพี่เราเดินขึ้นมาข้างบนครับพี่ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ พี่เป็นอะไรครับพี่
ล้ม
เฮ้ยพี่ครับยาอยู่นี่พี่ยาอยู่นี่ครับพี่เก็บยาก่อนครับพี่เก็บยาปั๊มเลือดปั๊มยาก่อนพี่ครับ
ไม่เจ็บไม่ได้
เอาไปเก็บไม่ได้อะพี่พี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้พี่มาตรงนี้ไปตรงนี้ โอ้ย แล้วทำไมพี่ล้มอ่ะ ทำไมพี่ล้มอ่ะครับเอาเก็บไม่ได้อีกเหรอเอามาตรงนี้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 
ไม่ได้เหมือนกัน
เอา พี่ต้องทิ้งลูกกระสุนก่อนพี่กระเป๋าเต็มพี่กระเป๋าเต็มครับพี่อาร์มพี่กระเป๋าเต็มพี่ต้องทิ้งกระสุนก่อนเดี๋ยวผมไปหาปืนก็ได้อะพี่เดี๋ยวผมไปหาปืนยิงยาให้พี่ ได้ไหมพี่พี่อาร์มบอกผมหน่อยผมตื่นเต้นอะผมกลัวพี่ตาย
ได้แล้ว
เอาเก็บได้แล้วเหรอ พี่มียาตรงนี้อีกครับพี่เนี่ยตรงที่ผม mark เนี่ยพี่ เนี่ยพี่เห็นไหม
เห็น
เฮ้ยพี่วงมาพี่
เฮ้ยคน
วงมาแล้วพี่ตามผมมาพี่มากระเป๋าสองก่อนเร็วพี่ทางนี้พี่ทางนี้ เฮ้ยพี่เติมยาก่อนพี่ลืมเติมยาพี่เติมยาก่อน พี่เติมยาก่อนเดี๋ยวพี่ตายพี่
ลาแล้ว
โอเคครับพี่มาครับพี่ไปครับพี่นี่พี่ยามีครับพี่ยามีอีกตรงนี้ครับพี่ โอเคครับพี่ไปครับพี่ อุ้ยพี่ยิงใครอะพี่ผมตกใจ
ยิง จน
ยิงคนเหรอ
มันเหลือเลือดน้อยมาก
อ๋อไอคนนั้นมันเหลือเลือดน้อยมากแล้วพี่ยิงมันแตกใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคพี่ครับพี่ครับวิ่งพี่กดวิ่งเป็นไหมครับพี่กดวิ่งเร็วพี่เร็วเดี๋ยวเราเข้าวงไม่ทันพี่เติมยาก่อน
โอเค
พี่กดวิ่งเป็นไหมวิ่งมาทางผมนี่เร็วเร็ววงอยู่นี่เร็วเร็วเร็วตายพี่ เดี๋ยววงแรงวงแรงแล้วครับพี่ทางนี้พี่กดวิ่งอ่ะกดวิ่งได้ไหมกดวิ่งอ่ะกดปุ่มวิ่งอ่ะครับไม่ใช่ปุ่มเดินเออนั่นแหละพี่ถูกต้องครับพี่ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาสองกล่องพี่ไปพี่ไปเร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็วพี่
ไป เฮ้ย
พี่ครับนี่ยามันมียามา drop ตรงนี้ด้วยพี่ตรงภูเขาด้วยเนี่ยยาพี่ดูดิมันมา drop ที่ภูเขาด้วยอ่ะ พี่ปั๊มยาเร็วปั๊มยาเร็วปั๊มยาก่อนพี่โอเคครับพี่โอเคปั๊มยาให้เสร็จพี่จะเสร็จได้ยัง เสร็จยังพี่
แล้ว
โอเคไป
ไป ชื่ออะไร
อะไรนะครับอะไรครับพี่
ชื่ออะไร
ชื่อน้องเอ็มครับชื่อน้องเอ็มครับพี่อาร์ม
ที่จำได้
โอเคครับโอเคครับพี่
เคยมาบ่อย
อ๋อพี่วงบีบแล้วพี่เร็วเร็วเร็วพี่เร็ววิ่งเร็วพี่อย่าหยุดเดินดิพี่อย่าหยุดเดี๋ยวพี่ตายหมอก
วน
โอ้ยคนมันตายหมอกพี่เร็วถ้าพี่ไม่เข้าตอนนี้พี่ตายนะพี่มีคนยิงกันพี่เราเข้าวงก่อนพี่เร็วเร็วพี่เร็วพี่มันมีตัวตรงนี้พี่ พี่เข้าวงพี่
เขา
พี่ผมจะตายพี่ ผมจะตายแล้วอ่ะพี่ช่วยผมด้วย
โอเค พี่ตายแล้ว
เอ้าพี่ตายแล้วเหรอ
ได้
เอ้าทำไมพี่ตายอ่ะ
เพราะวนมันปิดอีกพี่แรงเกินไป
อ๋อ วงมันบีบแรงเกินไป พี่เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่ชนะได้ไหมเดี๋ยวผมเล่นได้ที่หนึ่งเลยนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่คอยเชียร์ผมนะพี่
โอเค
แล้วพี่มองเห็นไหมอะว่ามันอยู่ตรงไหนอะ พี่ต้องสอนผมนะพี่ผมไปอยู่ตรงไหนดีอะพี่อาร์มอย่าหายไปอย่างนี้ดิพี่ผมตื่นเต้นพี่อาร์มคุณเน็ตหลุดชอบป้าแม่อะไรแม่อะไรไปกินนมแล้ว พี่อาร์มกูแม่อะไรไปกินนมแล้วคนดูพี่อาร์มกูเน็ตหลุด ตายปั๊บแม่งออกเลย พี่อาร์มกูหาย เอ้ย น้องกดออกตาปาบน้องจะเข้ามาหากูปะวันเนี้ยพี่อาร์มทำไมไม่อยู่ให้จบ พี่อาร์มไม่อยู่ให้จบเหรอพี่ โอ้โหพี่ทิ้งผมอย่างนี้ผมก็ซวยดิครับพี่อาร์มไม่ให้มันจบคลิปก่อนเหรอพี่แล้วตอนจบคลิปผมจะลงยังไงวะพี่ พี่อาร์มกลับมาให้มันจบคลิปก่อนจ้าป้าพี่ กูชุบน้องเขาแล้วอ่ะแต่น้องเขาไม่ปั๊มยา สาภาพ